นะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการแสดงโขนเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ เป็นการแสดงนะคะของน้องๆ
โขน โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
ที่โรงเรียนนี้ ใช่แล้วค่ะ
เป็นอะไรที่ผมสมัยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยเรื่องแปลกใหม่มาก
เนี่ยแหละค่ะ บอกแล้วว่าน้องๆมีความสามารถนะคะหลากหลายมากๆเลยนะคะเด็กๆจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลทุกๆคนเนี่ยนะคะเพราะเพียบพร้อมในทุกๆด้านจริงๆนะคะวันนี้ขอต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ
ดีมากเลยฮะ ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บูมสุภาพรวงถ้วยทองค่ะ
ครับผมร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภนะครับเลขประจำตัวนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม เอส จี รุ่น สี่ห้า ครับ สี่ห้า อยู่ไหนครับ สี่ห้า สี่ห้า มีไหม
ไหนคะสี่ห้า สี่ห้ายังมายังมาอยู่หูทำไมเลขสองตัวคะบูมเห็น
มา มามามา
บูมเห็นคนอื่นนี่เขาหลายหลักมากเลยนะคะพี่หมอ
สี่ห้าเลขเด็ดมากเลยสี่ห้า
เลขเด็ดวันนี้รู้สึกเหมือนกับได้เป็นศิษย์เก่าอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะคะเพราะว่าทำให้บูมรู้สึก
ครับ
อบอุ่นใจมาโรงเรียนเซนต์คาเบรียลบ่อยกว่าโรงเรียนเก่าที่เรียนอีกค่ะ
จริงเหรอ
มาทุกปีเลยค่ะ
โอ้โหตกหลุมรักที่นี่
เหมือนกับเป็นศิษย์เก่าแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการครบรอบนะคะหนึ่งร้อยห้าปีนะคะของโรงเรียนเซนต์คาเบรียลด้วยค่ะพี่หมอ
หนึ่งร้อยห้าปีเนี่ยผมเข้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลเนี่ยถอยหลังไป <laughs> จะกี่ปีดีนะ
หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
ตอนนั้นพี่หมอบอกว่าตอนที่พี่หมอเข้ามาเนี่ยโรงเรียนเนี่ยหกสิบเอ็ดปี
สี่สิบกว่าปีเองฮะ
สี่สิบ
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีงั้นเราอย่านับเลยนะคะมันจะเป็นอายุที่เกิดขึ้น <laughs> อ่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมีการมอบรางวัลกันนะคะทุกๆปีค่ะเราจะมีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะหลายๆท่านนะคะก็ได้ออกไปเขาเรียกว่าเหมือนกับฟูมฟักอยู่ที่โรงเรียนเนาะแต่ว่าออกไปสร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็คุณงามความดีให้กับประเทศเรานะคะวันนี้นะคะเลยมีพิธีนะคะมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นค่ะปีนี้นะคะมีทั้งหมดห้าสิบห้ารางวัลด้วยกันค่ะ
อย่านับอย่านับ ครับ ครับ ใช่ครับ ห้าสิบห้ารางวัลก็เป็นรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นหรือว่า Distinguished Alumni Award เป็นรางวัลที่มอบให้กับศิษย์เก่าดีเด่นผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสังคมไทยของเราในด้านต่างๆนะครับซึ่งด้านต่างๆนี้ก็คือด้านการบริหารราชการและหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ด้านการบริหารการศึกษาแล้วก็ด้านการบริหารเอกชนครับ
ใช่แล้วนะคะซึ่งแน่นอนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก่อนที่แต่ละท่านจะขึ้นมาไม่ไหวนะคะ <laughs> ต้องขอเรียนเชิญนะคะดรสุมิตรเพชราภิรัตน์นะคะนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลนะคะและประธานในพิธีให้เกียรตินะคะขึ้นมาเป็นผู้มอบรางวัลบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ในลำดับนี้นะครับผมขอเริ่มประกาศรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นเลยนะครับ ลำดับที่หนึ่งครับ พลตำรวจโทวัฒนชัยวารุณประภาเลขประจำตัว สี่หกหนึ่งแปด ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลอดีตรองจเรตำรวจสบแปดอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านแรกของเรานะคะในค่ำคืนนี้นะคะ
ศิษย์เก่าดีเด่นท่านที่หนึ่งจากทั้งหมดห้าสิบห้าท่านด้วยกันนะครับ
และท่านที่สองนะคะ คุณวีรวัฒน์จีระวงศ์ค่ะ เลขประจำตัวนะคะ แปดสามศูนย์หนึ่ง ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ บริษัทสวนทวีทรัพย์ฟู้ดจำกัดค่ะ ปราชญ์เกษตรของแผ่นดินนะคะ สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เกษตรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพการทำสวน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ปรบมือแสดงความยินดีด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับลำดับที่สามครับพลอากาศโทอภิชัยระเบียบเลขประจำตัว เก้าสองหกสอง อุปนายกและประธานฝ่ายกีฬาสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศครับ ปรบมือแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะ และ ท่านที่สี่นะคะ คุณสันธีระโกเมนค่ะ เลขประจำตัว เก้าสามแปดห้า ค่ะ อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Aerocom ซี แอล เอ็ม ที จำกัดค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Technical Support and Service จำกัดค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ ลำดับที่ห้าครับ คุณนิวัฒน์อดิเรก เลขประจำตัว หนึ่งศูนย์สองสองแปด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และลำดับที่หกนะคะ คุณทวิทัศน์วรินทราคมค่ะ เลขประจำตัวนะคะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ห้า นะคะ ที่ปรึกษากิติมศักดิ์นะคะ สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบียนค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย ผู้บรรยายกีฬาสนุกเกอร์ทาง True Vision มาตลอดกว่า สิบห้า ปีค่ะ
พวกเราจะคุ้นเคยกับเสียงของท่านเป็นอย่างดีในการบรรยายกีฬาสนุกเกอร์นะครับ อัน
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
อันดับที่เจ็ดครับ คุณจุลินทร์รังสีสิงห์พิพัฒน์เลขประจำตัว หนึ่งศูนย์หกสี่สี่ รองประธานฝ่ายปฏิคม และรองประธานฝ่ายกีฬา สมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียน กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามสเปเชียลสตีลจำกัด และประธานกีฬาชมรมแบดมินตัน สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และท่านที่แปดค่ะ คุณนพพลนะคะ เบี้ยวไข่มุกค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งศูนย์เก้าห้าห้า ค่ะ ผู้จัดการกองทุนประกันชีวิตค่ะ
เครือญาติเบี้ยวไข่มุกเป็นศิษย์เก่าหลายท่านเลยนะครับ
ค่ะ
รุ่นผมก็มีครับ
บุมเชื่อว่า ทั้งตระกูลเลยหลายๆหลายๆตระกูลนะคะ
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ แสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ คุณนพพลเบี้ยวไข่มุกครับ ลำดับที่เก้าครับ คุณไตรสอนวรยานโกศล เลขประจำตัว หนึ่งศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส จี วี ไอ จำกัดมหาชน
ยินดีด้วยนะคะ
เก้าอันดับแล้วนะครับ
และลำดับที่สิบค่ะ คุณเจษฎาพรหมจารย์นะคะ เลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ กรรมการและประธานกรรมการบริษัทจัดหางานเพลินจิตเฮลแมนรีซอร์สโซลูชั่นจำกัดค่ะ และกรรมการ กรรมการการตรวจสอบบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างนี้นะครับ คุณเจษฎาพรหมจาดครับ ลำดับที่สิบเอ็ดครับ คุณโชดกเนาพกาพรหมเลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งสามสองสอง รองเหรัญยิกสมาคมศิษย์เก่าเซนคาเบรียน รองเหรัญยิกสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนคาเบรียนแห่งประเทศไทย และผู้จัดการทั่วไปฝ่ายทรัพยากรบุคคล บริษัทนิธิทันคอมเมอร์เชียลจำกัด
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
คุณโชดกเนาปกาพรหมครับ
และลำดับที่สิบสองค่ะ คุณชายเอี่ยมสิรินะคะ เลขประจำตัวค่ะ หนึ่งหนึ่งสามห้าสอง ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ
บุคคลที่มีบทบาทสำคัญมากนะครับในการพลิกฟื้นบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนมาสู่ยุคปัจจุบันนี้นะครับ แข็งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ อันดับต่อไปครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์ เลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งห้าเก้าศูนย์ ศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น อดีตคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์
ลำดับที่ สิบสี่ นะคะพลอากาศเอกนิพัฒน์เล็กขาวค่ะ เลขประจำตัวนะคะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ค่ะ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนะคะสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ บางท่านนะคะก็อาจจะไม่สามารถมาร่วมพิธีในวันนี้ได้นะคะ
ครับ
ก็จะมีการส่งตัวแทนมานะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทุกคนจะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะกับผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านด้วยค่ะ
ลำดับที่ สิบห้า ครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรนพวิญญการ เลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งแปดสามหก ศาสตราจารย์ระดับเชี่ยวชาญ สาขาสมุทรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ละท่านนี่ ครึ่งยังไม่ครึ่งทางนะคะ คุณภาพทุกท่านเลยนะคะ
เป็นที่ภาคภูมิใจของเราชาวเซนต์คาเบรียลอย่างยิ่งเลยนะครับ
ลำดับที่ สิบหก ค่ะ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะ เลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ค่ะ อดีตรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ค่ะ อดีตรองเลขาธิการพระราชวังสำนักพระราชวังค่ะ อดีตผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ท่านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ครับ ลำดับที่ สิบเจ็ด ครับ คุณบุญเลิศเกียรติศรีธารา เลขประจำตัว หนึ่งสองหนึ่งห้าห้า ประธานกรรมการบริษัทแปซิฟิกไทยมอเตอร์สปอร์ตจำกัด คุณบุญเลิศเกียรติศรีธาราครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และลำดับที่ สิบแปด ค่ะ พลอากาศตรีนายแพทย์นพตู้จินดาค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งสองหนึ่งหกห้า ค่ะ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรรมการแพทย์ทหารอากาศค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ ลำดับที่ สิบเก้า ครับ คุณธีระสุวรรณกุล เลขประจำตัว หนึ่งสองหกสามหก กรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล ผู้จัดการมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร อดีตสมาชิกวุฒิสภา
ยินดีด้วยนะคะ และลำดับที่ ยี่สิบ ค่ะ พลเรือเอกสุภพัฒน์ยุทธวงศ์ค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ รองปลัดรองปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เภสัชกรวรดิตผู้เจริญ เลขประจำตัว หนึ่งสองแปดห้าแปด รองประธานฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์ สมาคมศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล และกรรมการและผู้ก่อตั้งสมาคมเภสัชกรรมการตลาดแห่งประเทศไทย เภสัชกรวรดิตผู้เจริญ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และลำดับที่ ยี่สิบสอง ค่ะ คุณปิยะ ปิยะสมบัติกุลนะคะ เลขประจำตัว หนึ่งสามศูนย์สองเจ็ด ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Star Plus Chemical จำกัดค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปิยะ ปิยะสมบัติกุลครับ ลำดับที่ ยี่สิบสาม ครับ คุณอภิชาติศิวโมก เลขประจำตัว หนึ่งสามสองเก้าแปด อุปนายก รองประธานฝ่ายกีฬา และประธานฝ่ายกีฬากอล์ฟ กรรมการผู้จัดการบริษัท สปีดเวย์ ทรานสปอร์ต จำกัด คุณอภิชาติศิวโมกครับ
ยินดีด้วยนะคะ และลำดับที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พลเอกนายแพทย์สุทัศน์วานิชเสนีค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งสามสามศูนย์หนึ่ง นะคะ จักษุแพทย์ที่ปรึกษาโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ คลินิกตาหมอสุทัศน์นะคะ และอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกค่ะ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธค่ะ
พลเอกนายแพทย์สุทัศน์วานิชเสนี ลำดับที่ ยี่สิบห้า ครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์สมรัตน์จารุลักษณานันท์ เลขประจำตัว หนึ่งหนึ่งสามสี่หนึ่งแปด ศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด วิสัญญีแพทย์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตประธานราชวิทยาลัยวิสัญญีแพทย์แห่งประเทศไทย และอดีตหัวหน้าภาควิชาวิสัญญีวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ลำดับที่ ยี่สิบหก นะคะ คุณศิรศักดิ์จันเถมะนะคะ เลขประจำตัว หนึ่งสามหกเก้าห้า กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Energy Complex จำกัด บริษัทในกลุ่มปตท.ดำเนินธุรกิจพัฒนาและบริหารอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ นายแพทย์ชัยยศสุนทราภา เลขประจำตัว หนึ่งสามเจ็ดสี่หนึ่ง ผู้อำนวยการศูนย์กายภาพบำบัด โรงพยาบาลปทุมเวช แพทย์ผู้เข้าร่วมโครงการแพทย์อาสาเซนคาเบรียน ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นายแพทย์ชัยยศสุนทราภาครับ
ยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ
และลำดับที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เรือโทโกเมศกมลนาวินค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้า อดีตเอกอัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงพิทอเรียแอฟริกาใต้ค่ะ
ลำดับที่ ยี่สิบเก้า คุณจิรสวัสดิ์สุรฤทธิ์ธรรมรงค์ เลขประจำตัว หนึ่งสามเก้าเจ็ดเจ็ด ตุลาการศาลปกครองเชียงใหม่
และลำดับที่ สามสิบ ค่ะ ดรก้องปิยะเสวตพิกุลค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งสี่ศูนย์ห้าสอง กรรมการผู้จัดการบริษัท โซนิกยูท หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด และโซนิกคอร์ปอเรชั่น นักแสดงพิธีกร ผู้จัดละคร ผู้จัดอีเวนต์ บุคคลสำคัญในวงการบันเทิงไทย ด้วยประสบการณ์การทำงานกว่า สามสิบ ปีค่ะ
ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ ดรก้องปิยะเสวตพิกุลครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ลำดับที่ สามสิบเอ็ด ครับ คุณสาโรจน์ต่อสุวรรณ เลขประจำตัว หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสอง รองผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับที่ สามสิบสอง ค่ะ คุณพิชิต ลีละพันเมธา เลขประจำตัว หนึ่งสี่สามห้าศูนย์ ค่ะ ผู้อำนวยการประจำสำนักงานผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่การเงินและการลงทุน บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณพิชิตลีละพันเมธาครับ ลำดับที่ สามสิบสาม ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงแพทย์ เลขประจำตัว หนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ด อาจารย์แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูผู้ป่วยทางสมอง ผู้สร้างนวัตกรรมเพื่อฟื้นฟูผู้ป่วยทางสมอง อาทิหุ่นยนต์ฟื้นฟูการเดิน หุ่นยนต์ฟื้นฟูการเคลื่อนไหวแขน และกรรมการราชวิทยาลัยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทยครับ
และลำดับที่ สามสิบสี่ ค่ะ คุณสุเมธ จุลชาติ เลขประจำตัว หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้า เอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรบาเรนค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านเอกอัครราชทูตสุเมธจุล